สวัสดีทุกคนด้วยพี่สวัสดีหน่อย
โย
โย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 
โยโย่
โยโยโยชิคดาวโยโย โย
เป็นอะไร
<laughs> เอ้าแรปเปอร์ไงพี่ดูดีพี่ดูชุดผมเป็นไง
เย AKA อะไรวะ
AKA ลุงตู่เตะโพเดียม
เออตาย
แต่ไม่ตาย โอเค <laughs> โอเคนะทุกคนก็สวัสดีทุกคนก็เลยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Freefire นะครับของเซิร์ฟต่างประเทศนะเราไม่ได้มาเล่นนะเราเน้นเติมอย่างเดียว <laughs> พี่ดูดิพี่ผมเล่นเนี่ยผมเติมมานะพี่ดูดิตัวละครเวล5แต่เติมไปไม่รู้กี่บาทแล้ว <laughs> นี่ซึ่งวันนี้นะครับผมเติมมาประมาณ 2,000 นะครับนี่ตีไป 2,000 ซึ่งนะครับถ้าเราเติมนะครับเราก็จะได้นี้มาพี่ดูดิเราจะได้นี้มานะพี่
เฮ้ยเอออะไรวะโทเค็นเหรอเนี่ย
ไม่รู้อ่ะผมว่ามันน่าจะเอาไปให้แลกเว้ย
เอา โทเค็นโทเค็นใช่มันคือโทเค็น
โอ้โทเค็นเหรอเอาไปแลกใช่ไหมผมไม่รู้นะครับว่าเขาเอาไปแลกนี่ไงเฮ้ย
ดูดิ น่าใช่มั้ง นี่ไง แล้วแต่จะเลือกอ่ะ
ผมว่านะผมจะเอาอันนี้กระทะ โคตรเท่
ใช่อยู่อย่างอื่นอะไม่อย่างอื่นป่ะทำไมไม่ดูอ่ะ
อย่างอื่นเหรออย่างอื่นมันไม่ค่อยมีอะไรพี่มีแค่ท่ามีนู่นมีนี่แค่นั้นแหละพี่เฮ้ยเซิร์ฟนี้เติมได้คุ้มมีเสื้อนี้อันนี้น่าจะเป็นของฟรีนะครับทุกคนน่าจะใช่
อ๋อ โอเค ใช่ใช่ใช่ของฟรี
ของฟรีครับ
ไหนลองกดนี่
นี่ไงเนี่ยถ้าเรารับมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้อย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่ไม่เอาไม่รู้เราอ่านภาษาเขาไม่ออกซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มอาวุธนะครับทุกคน 2,000 บาทนี้ผมจะได้ skin อะไรมาครอบครองนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เดี๋ยวมาดูนะครับว่า skin ผมมีอะไรบ้างนะครับไม่มีเลย
เออว่ะ
ไม่มีเลยโอเคทุกคนซึ่งอาวุธนะครับที่ผมจะมาสุ่มนะครับอันที่ผมเล่นหลักๆนะครับอาจจะเป็นแบบว่านี่นะครับเป็นพวก sniper นะครับเป็น sniper ที่ผมชอบเล่นก็คือคาคอยนะครับซึ่ง skin คาเซิร์ฟนี้ไม่ค่อยมีซื้อเลยอะพี่วิน
มีดิอันแรกอ่ะ
มีแค่เนี้ย
ก็มันมีแค่นี้จริงๆอ่ะก็ทั้งเซิร์ฟนอกเซิร์ฟไทยมีแค่นี้ใช่
เฮ้ยมีแค่นี้เหรอ ไม่เซิร์ฟไทยมีเยอะกว่านี้พี่มี skin เยอะกว่านี้พี่ลองดู
ไหนไหนไหน
skin ไทยเยอะกว่านี้
เออว่ะ
ใช่ปะล่ะผมบอกแล้วมันจะมีแบบว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ด skin อ่ะ
เป็นไงผมบอกแล้วแต่ว่าที่
เออ แตกต่างกันประมาณสามกล่องสาม skin
ใช่แต่ว่าผมว่าผมจะเอาเจาะเกาะวะพี่คิดไงวะ skin เจาะเกาะ
เออไม่ได้คิดไว้
<laughs> ไม่ได้คิดไว้ <laughs> โอเค
ก็มึงถามกูว่าคิดไงกูไม่ได้คิดไว้ไง
เนี่ยผมจะเอานี้ไว้ก่อนนะครับมาดูว่าเราจะได้ถาวรหรือเปล่า
อ่า เฮ้ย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 ถามว่า
เฮ้ย ไม่ได้ไม่มีพี่ใจเย็นไม่มี
เฮ้ย โอ้ไม่ได้ดูโทษโทษโทษ
<laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ ไอ้กล่องสุ่มคุมหัว
กดเลยกดเลยกดเลย
เฮ้ยโคตรที่เลยโอเคกล่องแรกผ่านไปนะครับเรายังไม่ได้ถาวรมาเราเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สวย
ใจเย็นยังไม่ได้สุ่มโอเคอีกกล่องนึงนะครับทุกคนอีกกล่องนึงหรือว่าเราจะหมดเพราะ
โอ้มัน
skin นี้เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้ว่ะ
โอ้ย
24 ชั่วโมงว่ะ
อะไรวะเราได้มา
เฮ้ยเฮ้ยแต่เหลือเยอะอยู่เพชรเหลือเยอะ
เพื่อเพชร <laughs> เหลืออยู่4,300ไม่ได้เยอะเฮ้ยเมื่อกี้ผมได้มาดูนะครับว่ากี่วันเนาะเดี๋ยวผมไปดูตรง snipe ก่อน sniper
โอ้ sniper บอกค่าครัว
เงยใจเย็นดินี่ไงเราได้มา29วันเฮ้ย
29 วัน
1 เดือนเลยนะ
เดือนนึงอะใช้ไปเลยเดือนนึงคุ้ม
คุ้มๆเลยนะโอเคทุกคนซึ่งเราก็แค่นั้นแหละมันไม่ถาวรนะ
ๆรู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
รู้หรือเปล่าว่าใช้เพชรไปเท่าไหร่แล้วรู้เปล่า
เราใช้เพชรไปเท่าไหร่เราใช้ไปประมาณ 1,200 หรือเปล่า ใช่ปะ
ใช่ใช่1,200
เฮ้ยบอกแล้ว
เฮ้ย เอาว่ะ
แล้ว AK พี่ AK มันไม่มี AK ดาโก้หรืออะไรให้นะ
เฮ้ยเอา สาวว่างกันดีอยู่
โอ้ถาวรใจเย็นดิพี่
เฮ้ยเรื่อง600ไป
เฮ้ย600ไป600เพชรไป
อ่า
แต่ไม่มีส่วนเฮ้ย
ไม่ไอ้ค้าก่อนค้าก่อน
ค้าเหรอได้
เออ
ค้าต่อนะทุกคนไอ้600นี่660 เลย
ไหนบอกจะเอาถาวรอ่ะเอาสักไอ้สี่กล่องนี้
เอ้ย
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
ไปไปไปเอเคดีกว่าไหม
เอ้ย โอ้ยเปลืองตังค์จิบหาย
เอเคดีกว่าไหมไม่มีอะไรไม่มีอะไร
AK นะ AK นี่ก็เป็นปืนที
เขาจะเอาอะไรเอเคขาวเหรอ่
แรงนะครับใช่ผมว่า AK ขาวนี่จะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นยังไม่ได้สุ่มใจเย็น
เฮ้ย
<laughs> นี่ก็รีบโอเคแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมาป่ะ
โอ้
มาป่ะ อีกชุดหนึ่งไม่ได้
ชุดหนึ่งแล้วก็แค่ limit คือเราแค่ปืนละ2ชุดพอถ้าไม่ได้คือไม่ได้
ปั๊บเรียบร้อยจบ
จบ
เศร้า เรื่องนี้เศร้า
คลิปจบคลิป <laughs>
เหลือเท่าไหร่เหลือ 2,500
เหลือ 2,500เฮ้ยมันเกินอะไรขนาดนั้นซึ่งพี่ฮาราวีนนะพี่ฮาราวีนของเซิร์ฟนี้กล่องฮาราวีนของเซิร์ฟนี้เป็นกล่องอย่างนี้พี่เห็นปะ <laughs> ไม่ดูเป็นกล่องตัวละครเป็นไง
เย็ดเอา
โคตรที่
เอาเปล่าเอาตัวละครเปล่าหรือจะเอา
โคตรสุด
skin ปืนอย่างเดียว
skin ปืนอย่างเดียวเว้ยคือคอนเทนต์วันเนี้ยคือเราจะแต่ skin ปืน
เอาอะไรอีกอ่ะ
ไอ้ Barrett ไง
ปืนชาร์จอ่ะปืนชาร์จดิปืนชาร์จอ่ะ
อ๋อปืนชาร์จเหรอปืนชาร์จเหรอ
เอา Barrett ก่อนก็ได้หรือไง
MP40 พี่ผมชอบเล่นปืนที่สุดพี่ว่า skin ไหนดีที่สุดพี่ว่า
ตัวไหนมันดีอ่ะ
skin ไหนดีที่สุด
ก็แล้วแต่ลั่นสองหรือว่า damage สองก็ได้หมดอ่ะ
ผมชอบรั่นอ่ะผมชอบรั่นอ่ะ
เราชอบลั่นเอาลั่น
เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับว่ารั่นอันไหน
นี่ไอสี มึงหาตัว L อ่ะตัวที่เป็นกรอบไฟอ่ะเออกรอบไฟจะดีสุด่
นี ลั่น
ลั่นสองแต่มันไม่บวก damage นะตัวเนี้ยมันจะมีบวก damage อยู่หรือเปล่า
เฮ้ยมีหรือเปล่าอันนี้
นี่ไงบวก damage อ่ะแม่นยำนี่
บอก damage แต่มันไม่บวกไอ้นี่ไงอัตรานี่แหละอันนี้ดีสุดอันนี้ดีสุด
อัตรา โอเค
เฮ้ย300
ที่นี่มีศูนย์วินเทอร์บีช
เย้เย้ภาษาอังกฤษมาเหรอเฮ้ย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 
รู้หมดรู้หมด พูดเป็นหรือเปล่าพูดเป็นหรือเปล่า
เฮ้ยไม่
11กล่องเย้แค่วะ
เฮ้ยเฮ้ยแต่ว่ามันดีนะที่มันมีหลายปืนให้เราจับสรรนะให้เราเลือกอ่ะเฮ้ยกล่องแรกก็คืออันนี้ก็ไปกล่องที่2ต่อเราจะ4กล่องนั่นอย่างงี้
มาละ จับสันนั่นเลย
ไม่ได้ไม่มีอะไรเลย <laughs> 3กล่องก็พอแล้วมั้ง
หมดละหมดละ
หมดแล้วหมดแล้ว
แต่ดีๆมันกล่องมันไม่แพงเพราะว่ามันไม่ใช่ skin ปืนระดับตำนาน
เฮ้ยกล่องไม่แพงใช่ใช่
กล่องมัน 35
ตอนนี้นะครับเหลืออยู่ประมาณ 1,444
มึงจะได้อะไรถาวรมาเนี่ยมึงเอาสักอย่างดิ
ผมไม่ได้ถาวรเลยนะ
มึงจัด อันสุดท้ายเนี่ยมึงจัดหมดเลย
จัดหมดเลยนะอันสุดท้ายคือแบบจัดให้หมดใช่ไหม
1,400 ใช่เอาไม่ครบ
ผมจะเอา Barrett พี่ผมจะจัดให้หมด
เอาวะเจาะเกาะหนึ่งระยะหนึ่ง
เฮ้ยอันนี้มันคือ damage เว้ยแล้วอันนี้คืออะไรอันนี้คืออัตราการยิงแล้วก็เจาะเกราะส่วนอันนี้จะเป็นระยะแล้วก็เจาะเกราะผมเอานี้ดีกว่าพี่อันนี้สวยด้วย
ดากอนม็อบ
ผมจะเอานี้นะครับ 1,400 ผมจะจัดให้หมดเลยนะครับมาดูว่าเซิร์ฟนี้จะเกลือหรือเปล่าถ้าอยากให้ผมไปสุ่มเซิร์ฟไทยนะครับก็คอมเมนต์มาให้เยอะๆเลยนะทุกคนโอเค
M X ที่ 2B ดากอนม็อบเฮ้ย
เฮ้ยมาดูนะครับว่า M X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  โอ้
ยังไม่มี เฮ้ยไม่ถามว่าเลยแบบ
ยไม่เป็นไรอู้มันก็แค่
รวดเดียวดิรวดเดียวดิ
เฮ้ย
จัดชุดใหญ่ดิ
เฮ้ย โอ้โห
ชุดใหญ่เนี่ย122เนี่ยปั๊บ ปั๊บโอ้โหไม่ได้สักอันได้สักอย่างถาวรไม่มีเลย
อย่าพูดดิมันแทงใจผมพี่มันแทงเข้าไปในอกในใจของผม
ไม่ดูแล้ว
<laughs> แม่งเอ้ย 2,000 บาทนี่คือไม่พอจริงนะพี่จริงๆพี่เชื่อปะคือยังไงก็ไม่พอส่วนที่เราได้มาเมื่อกี้พี่นี่ไง
คือสุ่ม แบบสุ่มอันเดียวอย่างเงี้ยป่ะ
ได้มา7วัน
ไล่ดิ7 วันคาก็8 เดือนหนึ่ง
ขาก็85วัน
เอ้ยเพิ่มแล้วนี่หว่า 45 วัน
เฮ้ย แล้วก็สเปซ21วัน
8 21 วัน
อันนี้ถาวร
ถาวรได้ตอนไหนอะ
ได้นานแล้วอันนี้ได้คลิปที่แล้วแล้วก็อันนี้ได้มาถาวรเฮ้ยอันนี้ถาวร
เออ
damage
ทำไมกูไม่รู้สึกยินดีอะไรกับตอนนั้นเลยวะกูไม่เห็นหรือเปล่าวะ
<laughs> ทอมสัน31วันนะครับทุกคนแล้วก็มี AK 30วันอันนี้21วันอันนี้เวล1อย่าไปนับเลยได้ถาวรกอซ่าได้มา15วันมีแค่นี้จริงๆ
เฮฟวี่ศูนย์นะ
AP0 เอาไปแล้วบอกไปแล้วโอเคแล้วก็ทุกคนเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นในโทเฟตายเลยนะครับไอ้ปืนที่ผมได้มานี่มันจะเป็นยังไงเนาะซึ่งไอ้ปืนเนี่ยมันไม่มีให้ซื้อในไทยเนาะไอ้ Barrett ที่ผมได้มาใช่ป่ะพี่
ยังไงอ่ะ
ไอ้ Barrett อะที่ผมได้มาคือมันไม่มีในเซิร์ฟไทยไงคือเซิร์ฟไทยมันแบบว่ามันให้แต่ creator แต่ว่ามันไม่ให้คนที่แบบว่าเล่นปกติพี่เข้าใจปะหรือว่ามันให้ซื้อเลยไงไอ้ไม่ใช่ดิไอ้
ยังไงวะ
Barrett อะ Barrett ไอ้ที่ผมสุ่มอะพี่
มีเขาก็สุ่มกันปกติ
มีเหรอ ใช่เหรอไม่มี
มี
ถ้ามีผมสุ่มไปแล้ว
บาเลตตัวไหนอ่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยตัวที่ผมถืออยู่นะเนี่ยนะ
ก็มีพี่ก็มีไม่ใช่เหรอ
ไหนพี่ลองมาดูนะพี่ลองมาดูเนี่ย
มัน มาเป็นกิจกรรมไหมเนี่ยมันมาเป็นกิจกรรมตู้
ลายมังกรไงลายมังกรอ๋อ
มันมาเป็นกิจกรรมตู้ใช่ใช่
มันถาวรปะ
ถาวรดิก็ซื้อพี่ก็ได้ถาวรเนี่ย
เฮ้ย โอเคนะทุกคนซึ่ง Barrett นะครับที่ผมได้มา7วันนี้ผมจะไปเล่นให้ดีสุดซึ่งวันนี้นะครับ 2,000 บาทเราไม่ได้ถาวรเลยเงียบดิ
เออไม่มีว่ะไม่มีมันมาแบบตู้มันเคยมาแบบตู้
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
หัวแตก
โม
หัวแตกแล้วหัวแตกหัวแตกแล้ว ตายละ
แตก แตกแตกแตก
เฮ้ย
เรียบร้อย
โอ้บางสำนอกมันบังคับยากพี่สำนอกบังคับยาก
เออ
เออใช่ใช่สำนอกมันบังคับยากนะทุกคน
ปิงปิงปิงโอ้ปิง80โอ้
โอ้ปิงเป็น10ผมก็ว่าอยู่นะมันก็ไม่ตายโอ้อย่างนี้นี่เอง
เออ ไม่ตายไม่ตายพอปิง80แล้ว
เนี่ยมันไม่ตายพี่ปิง 80ปิง 80
เออเออ damage ไม่ขึ้นเลยเมื่อกี้ damage ไม่ขึ้นเลยเห็นเลย
แม่งเอ้ยได้ไม่ขึ้นเลยอ่ะเฮ้ยดูดิ
เออแม่งวิ่งทะลุกระสุนปืนเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้ไม่ตาย
เฮ้ย เอา
อ่ะปิงปิงแล้วตอนนี้ก็ปิง
เอาเอาปิงปิงเฮ้ย
อ่ะเฮ้ยปิงแล้ว
ไม่มีปิงแล้วอันนี้ไม่ปิงแล้วโอ้ยบางทีมันก็ไม่มีปิงไงบางทีมันก็ปิงบางทีมันก็ไม่ปิง
ปิงแล้วไม่ตายไม่ตายไม่ตาย มันไม่ <laughs> อะไรของมึงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้
เย็ดเอาว่ะ
ย เป็นไงทุกคนผมบอกเลยนะครับว่าปืนเนี้ยถ้ามันมีเจาะเกาะมันก็น่าจะดีนะพี่พวก snipe อ่ะเวลาตอน late game อ่ะเวลาคนอื่นเขามีเกาะอะไรเงี้ยพี่เราก็จะยิงเข้าแรงมากอะไรเงี้ยเข้าใจปะ
อ่า เฮ้ยพี่ไม่มีถาวรพี่ก็ไม่ได้สุ่มไว้เหมือนกัน
คือมันดีมากเลยนะพี่แล้วก็
แต่ของพี่
AW เจาะเกาะก็มีนะของไทยตอนเนี้ยซึ่งสรุปนะครับวันนี้ก็คือเราไม่ได้ของถาวรเลยสักชิ้นนะครับเปลืองตังค์ชิบหาย <laughs> เปลืองตังค์จัด ถ้าใครอยากเติมนะครับอยากเติมแบบว่าถูกๆหรืออะไรนะครับทุกคนแบบว่าไม่ต้องมาเติม 2,000 ตรงแบบผมนะครับ
เติ้ลสอบครับเติ้ลสอบ
เติ้ลสอบนะครับเติ้ลสอบนะครับร้านแฟนผมเองนะครับใครอยากไปเติมนะครับ <laughs> นี่นะครับ
จัดไปครับผมไปครับแม่ค้าหลอกแดกรหัส
<laughs> แฟนผม
อย่าเอารหัสลองไปทดสอบก่อนก็ได้นะครับ
ก็ถ้าใครอยากเติมนะครับร้านแฟนผมนะครับรับเติมนะครับทุกคนเนาะก็ในเกมนะครับมันแบบว่ามัน
ไปแล้วไปแล้ว
2,000 เนาะแต่ว่าถ้าเติมจริงนะครับเราเติมแค่1,000 เดียวแล้วก็ได้มาแล้ว 5,600 เพชรอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไม่ได้ขอถาวรเลยอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาสุ่มใหม่เด้อจุ๊บๆ